Happy birthday ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอบคุณสำหรับทุกๆโปรเจกต์ที่ทำให้สำหรับวันเกิดเก้าด้วยนะครับ Happy birthday ขอบคุณครับ Happy birthday ขอบคุณมากเลยนะครับ It's your special day. Absolutely. นี่ วันนี้เอาคัพสลิปมาด้วย มาให้ญาติญาติถ่ายรูป อันนี้ด้วย Happy birthday นะจ๊ะ ขอบคุณครับ Happy birthday from Philippines. Thank you so much. Mabuhay Philippines. Indonesia. Hi. Happy birthday ขอบคุณครับ Cup sleeve, yes. From my lovely friend ครับ And another one. And this one in black. Nice. So cool. Another one. Mm. A lot of color. So cute. ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้เอามาให้ญาติๆถ่ายรูปกัน Love from India. Thank you so much. สุขสันต์วันเกิดขอบคุณครับ Hi from Malaysian. Selamat datang. Hello from England. Happy birthday ขอบคุณครับ มีความสุขมาก ๆ นะพี่ก้าวขอบคุณมาก ๆ เลยครับ มีความสุขเหมือนกันนะทุกคน ใช้ hand spray ครับ เก็บใส่กระเป๋าไว้ติดตัวเรียบร้อยแล้วฮะ น่ารักมากขอบคุณครับ Hello from Mexico. นี่คือตรงเนี้ยเนี่ยทุกคนเห็นรางรถไฟไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟวิ่งผ่านตรงนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟวิ่งผ่าน เดี๋ยวรอดูกัน ใช่ไหมครับ จะกินอะไรมันจะกินอะไร มามานี่ก่อน มานี่ก่อน มา มานี่ก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะ อ่ะอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมาก สุขสันต์วันเกิดนั้นครับพี่ก้าวขอบคุณพี่นัทนะครับ มีความสุขมากครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ดีใจมาก Happy Birthday ขอบคุณครับ วันนี้ไปทำบุญมาแบ่งบุญให้ทุกคนด้วยนะครับ เตียโม เข้าป่า เข้าป่า ใช่ เข้าป่า แต่ใส่เสื้อแดงแล้วนี่ เดี๋ยวรอดูรถไฟ รถไฟจะวิ่งนี่นี่
นั่งสองคนมันตกเนี่ยผมไม่กลัวมา
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวก็โล่งไว้
ล่วงลุก ดีนะ หัวแตกอีกรอบนี้เย็บสิบเข็ม
กิ้งเลยตกกิ้งกิ้งกิ้งไปถึงข้างล่างนู่นเลยเหมือนลูกเหมือนเออเหมือนลูกหินกิ้
Happy
ง
Happy Birthday ขอบคุณครับ
กิ้ง
Hi Indonesia
ตกน้ำ
Stay safe นะคะ You too. Thank you so much. Happy birthday นะครับพี่ก้าวขอบคุณครับ เห็นโปรเจกต์ของทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดีใจมากๆที่ทุกคนทำให้นะฮะ เดี๋ยวปีนี้เราน่าจะมีมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่จะให้ทุกคนได้รอดูกันนะครับ นิติแมนแล้วหนึ่ง Love Stage แล้วก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์เลย มีเพลง มีซีรีส์ มีโหเยอะมากเลย รอติดตามด้วยนะครับ Happy Birthday ขอบคุณครับ มหากิตะ เตียโม เสียงเด็กๆ น่ารัก Hello Xin chào Happy Birthday นะครับ ขอบคุณครับ
พอแล้วมันขี้เกียจลงไปแล้ว รอบนึงพอแล้วเดี๋ยวลงไปบ่อยๆมัน
มาริกายัง การาวัน ที่ไหนครับ กาญจนบุรีฮะ รอรถไฟมา
เข้าเข้ายัง
ไปแถวฮ่องกง
เดี๋ยวรถไฟมาบอกเลยนะ ถ่ายรถไฟ แต่ก็น่าจะเปิด ได้ได้ ฝนสี่โมงครึ่งแล้วว่ารถไฟยังไม่มาเลยอ่ะ
<laughs> ในฝนบอกมาสี่โมงครึ่งไหมเหรอ
ใช่ค่ะเขาเขียนว่างั้นหนูก็อ่านว่างั้น
ฝนพอดีวันนี้เขาไหว้ รถไฟเขาไหว้
<laughs>
โอ้
เอาช้าหน่อยนะ
ไฟดีเลย
เขาไหว้แล้วเราหยุดวิ่ง
Happy birthday thank you so much
ไฟดีเลย
Happy birthday from Jakarta
เพราะว่ารถไฟอยู่
ขอบคุณครับ อวยพรวันเกิดอะไรดี
รถไฟที่เสียงมอไซค์
พี่ก้าวนั่นแหละขอบคุณครับ
แม่กับแม่กับพี่อะไรนะ
I love you. You too. อะไร Xin chào. Love you. Happy birthday ครับ Happy birthday นะครับ <laughs>
แต่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลย
รอรถไฟอยู่สถานีนะครับ น้ำตกหรือถ้ำกระแส ไม่ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ครับ อยู่ที่คาเฟ่กับกับครอบครัว อืม ก็จะอยู่ในโซน private ที่มีแต่ครอบครัวของเรา ก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผม Happy birthday ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดขอบคุณนะครับ
เขียนตกนะ ที่หลับตลอด
ได้เห็นได้เห็น คำอวยพรของทุกคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ What is your favorite color? Um absolutely green.
รถไฟเขาไปเที่ยวอยู่เขาไม่นี่หรอกไม่ขับหรอกรถไฟเขาไปเที่ยว
Happy birthday I love you.
วันนี้มันหยุดไงรถไฟก็หยุด
Happy birthday love you from Japan ขอบคุณครับ ありがとうございますพี่เทอร์โบไม่มาเหรอครับวันวันนี้ก้าวมากับครอบครัวครับผม
นั่งผมเคยจะไปรับ
พี่เทอร์โบน่าจะ น่าจะกำลังเล่นเกมไหมตอนนี้
ที่แล้วผมก็วิ่งไปรับที่ไอ้โยกน้อยเนี่ยผมนั่งราง
Hello.
รถไฟมาห้าโมงครึ่งชั่วโมง
Love from Philippines.
หนึ่งถึงหมื่น
หมื่นเลยพี่ดัน
นับหนึ่งถึง นับหนึ่งถึงร้อยสิบรอบอ่ะ
Hola.
แดงนี่มีแพะนั่งฝั่งนู้น
Happy birthday from Philippines ขอบคุณครับ I love you.
ขนมันเหมือนวัวเลย
Mahal kita
สร้างภาพมันนะ
Te amo. Mahal kita from Philippines.
ไหว้เสร็จก็กินเอง
กล้วยเทียน
วันนี้วันนี้ใครใครไหว้เจ้ามาครับ
เดี๋ยวทุกคน
ชอบชอบกินเมนูอะไรในในของไหว้เจ้าบ้าง
เสียงดัง
อุ้ยพี่ดาขึ้นมาทางนี้
ก้าวชอบกิน
แมวขึ้นมา
ชอบกินหมี่ซั่ว ทุกคนชอบกินอะไรกันอ่ะ กำลังรองานแฟนมีตของคุณที่เวียดนามหลังจากโควิดจบหวังว่าจะได้เจอทุกคนนะครับ หลังจากโควิด
เฮ้ย มากัด ไปกินเข้าวินอยู่เฉย
I am from Indonesia.
เข้าวินเหรอ
Love you from Taiwan. Happy birthday my
ขึ้นมาข้างบนนี่
favorite antagonist หลงอ๋อฝากทุกคนโหวตให้หลงด้วยนะครับ ในหนังลง Universe Award ฝากหลงด้วยนะฮะ เข้าชิงรางวัลมันยาลิสยานี่ from Chile สวัสดีครับสลังเฮ
มาเราเพิ่มอีก
สามสิบแล้วสามสิบอะไรอีก
ชินเจ้า Happy birthday and Happy Valentine. Song please. ร้องเพลงอะไรครับ Be Mine เหรอ
สี่สิบได้ไงอ่ะ
วิวข้างหลังสวยจังนี่
นับโลเลยเหรอ
แม่น้ำครับ
หกสิบแล้วอะไรต่ออ่ะ
ตอนนี้นั่งอยู่กับญาติญาติครับผม
นับถึงร้อยเลย
ลมเย็นสบายมาก
หก
วันนี้อยู่ที่ไหนครับ วันนี้มาเอ่อที่บ้านญาติครับ ที่กาญจนบุรี Happy Birthday พี่ก้าวขอบคุณครับ
เจ็ดสิบนี่
I want to screenshot. Yes.
แปดเก้าอะไร แปดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบ
Happy Birthday นะครับพี่ก้าวขอบคุณครับ น่ารัก
ร้อยรอบแล้ว สลบลงไปตกตุ๊บพอดีกันตกตุ๊บไปพอดี
Happy Birthday ค่ะขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับคำอวยพรทุกคน Enjoy your day, love. Thank you so much.
ไม่รู้เฮ้ย
Who were you there with? My family. Sunset or night sky? Sunset.
เออหมามอง น้องหมามอง
Happy birthday ครับ Love you. Love you too. I wish you happiness นะคะ ขอบคุณครับ You are very sweet. สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ก้าวขอบคุณครับ Hola. Hello. I hope all your wishes come true. Thank you so much. And I hope you too. เดี๋ยวรอดูรถไฟกันนะ
ยังไม่เห็นมาเลย
Xin chào. Happy birthday, pretty boy. Happy birthday from Indonesia. ขอบคุณครับ Hi. Aku cinta kamu. Did you have a nice day? Yes. Happy birthday ขอบคุณครับ Love you a lot. Happy birthday นะพี่ก้าวขอบคุณครับ Hi from Philippines. Brazil.
Happy Birthday นะครับ ขอบคุณครับ Happy Birthday นะครับไม่รู้พูดเลยขอบคุณนะครับพี่เพชร ครับ Happy Birthday หลง Hope you are okay. รอรถไฟเขาบอกว่าห้าโมงรถไฟจะมา
เนี่ยมันมีตัวเนี่ยไปลาก
What are you doing? Live with my fan. พี่ก้าวกลับวันไหนครับ วันนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้กลับเลย วันนี้มา มาหาญาติญาติมาไหว้ตรุษจีนด้วย แล้วก็ ก็เลยมา เที่ยวที่คาเฟ่นิดหน่อยฮะ May God bless you. Thank you so much. มีความสุขมากนะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มไม่อยู่แล้ว เริ่มไม่อยู่แล้ว
มาแม่เอามั่งมา
เริ่มไม่อยู่แล้ว
แม่พา มาแม่พาไปเล่น
มันก็เพิ่งออกจากข้างบนอันนี้เพราะมันไม่อยู่ข้างบนแล้วนี่ไง
มามา ฉันเนี่ย
อ่ะ
ฉันเดินแถว ปล่อยเนี่ยอ้ามปล่อยแล้วไปนั่งติดรูนั่นไหมไป วันหนึ่งไปนอนติดรูไป
เริ่มไม่อยู่ข้างบนแล้วไง
สุขสันต์วันเกิดขอบคุณครับ
ง่วงนอน
แม่ฝากกล้องไปไหนวะ
น้องร้อง น้องร้อง
เอาเนี่ย เอาไปเนี่ย
Happy birthday from China.
เอาไปเนี่ย
อ้วนนอนกับตาไหม
Happy birthday from Hungary. Love you. ชมวิวอะครับ
ส่วนเดินตามยายไปได้ไหม ไงนะดา
ละครใหม่คุณจะออกเมื่อไหร่
นิ่มๆ
ก็มีนิติแมนนะครับทุกคนรอฟังข่าวดี
น่าจะตกนะ
โอลา Keep healthy นะคะ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิด
แบตหมดแล้วกล้อง
Happy birthday from Indonesia.
ซึ่งใบแดงมันใช้ไม่ได้แล้ว
I wish you all the best in your special day. Thank you so much. ขอบคุณนะครับ
หลับไปเลยปะเดี๋ยวพอครึ่งชั่วโมงหลับตื่นมาปุ๊บรถไฟ
อายุยี่สิบสามรู้สึกยังไงบ้าง รีวิวหน่อย ไม่เคยอายุยี่สิบสามเลย จริงครับ วันนี้อายุยี่สิบสามเป็นครั้งแรก ดีตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นสุดๆไปเลย มหากิตะ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอบคุณครับ Who are you with? My family.
ของนานาอีกตัวตัวนานามันใหญ่ไปหน่อย
I have private zone for my family.
น้องง่วงยังอ่ะ
Take care ครับขอบคุณครับ So excited for your new project.
ได้กินหมูหยอง น้องกินไข่เจียว
ไก่ก็มีไม่กินไก่เหรอ หมูกรอบอะ
หมูเค็ม
เหมือนแม่ทำหมูกรอบให้กิน
วันนี้ทำแล้วกรอบไหมหรือว่าต้องอบหน่อย
ก็นั่นแหละแต่ว่าแม่หั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อยต้องหั่นชิ้นเล็ก
Happy birthday.
มันก็ต้องอบ ให้มันกรอบกว่านี้เกรียมกว่านี้หน่อยเพราะมันดูเหมือนยังไม่ค่อยเกรียม
ๆขึ้นได้อยู่แค่นี้
มีคนชอบพี่มากๆ อยากให้พี่ร้องเพลงแต่พี่ไม่ร้อง อยากฟังเพลงไม่ยอมมากๆค่ะ หนูชวนมันไปเล่นบอลมันก็ไม่เอา ไม่ไปเอาแต่ให้พี่ร้องเพลง
ก็ถึงจะหมดแล้วกลับ
เพลงอะไรเนี่ยไม่ยอมเหรอ
แล้วนาดามันหลับอะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ปล่อยนาดาไว้นี่ไง
Love you from Mexico ขอบคุณครับ
อืมนั่งสบายไปเยอะเลย
วันนี้ที่มีข้าวอะไร
Xin chào.
ดอกขากลับอะเดินลง
โล่งอ่ะ ไม่จอด ไม่อะไร
เดินลงไป ก็อุ้ม อุ้มอ้วนลงไป
แต่มีมันที่จอดรถมันก็เดินไปหน่อยเดี๋ยวก็ลงข้างล่างแล้ว
Happy birthday พี่ก้าวหน้าขอบคุณครับ
มีแต่รองเท้าเที่ยว จันทร์หน้าต้องไปโรงเรียนแล้วอะ ไปถึงก็สอบเลย
การบ้านไม่ทำเลยเนี่ยป้าไปเอาการบ้านมาไม่ทำเลยเนี่ย การบ้านแม่จะสอนถูก
จะสอบคณิตแล้วอวยพรน้องหน่อย ก็ขอให้ทำให้ได้นะฮะ ขอให้ทำได้คะแนนเต็ม
ใช่
อ่านด้วยนะ ทำโจทย์ทำโจทย์ เฮ้ย